สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
รายการ Timeline of War ยุทธการที่ค่ายโพสามต้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War รายการที่จะพาคุณย้อนรอยเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การศึกสงคราม วันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของการกอบกู้เอกราชของสยาม นั่นคือ ยุทธการที่ค่ายโพสามต้น อันเป็นชัยชนะที่เด็ดขาดในการปลดปล่อยสยามจากการยึดครองของพม่า หลังการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาเพียงไม่กี่เดือน จุดเริ่มต้นแห่งการกอบกู้ ภายหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตกในปีพศ 2310 แผ่นดินสยามตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า โดยมีกองทัพพม่าตั้งค่ายควบคุมพื้นที่สำคัญ แต่การรวมตัวของกลุ่มคนไทยภายใต้การนำของพระยาตาก หรือเจ้าตากที่เมืองจันทบุรี ก็ได้เริ่มปฏิบัติการกอบกู้แผ่นดินอย่างรวดเร็ว ในเดือนพฤศจิกายน พศ 2310 กองกำลังของเจ้าตากได้มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา เป้าหมายแรกของเจ้าตากคือธนบุรี เมืองท่าเล็กๆที่ห่างจากอ่าวไทยเพียง 20 กิโลเมตร ซึ่งเป็นที่ตั้งค่ายของกองทหารพม่าที่ควบคุมโดยชายชาวสยาม ชื่อนายทองอิน ในวันที่ 4 พฤศจิกายน พศ 2310 กองกำลังของเจ้าตากได้เข้าปะทะกับกองกำลังของนายทองอินที่ป้อมวิชาเยน นำไปสู่ยุทธการที่ธนบุรี การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด และในที่สุดเจ้าตากก็ได้รับชัยชนะ นายทองอินถูกสังหารในสนามรบ ทำให้ธนบุรีตกอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายเจ้าตากได้สำเร็จ มุ่งสู่ค่ายโพสามต้น หลังจากจัดแจงเมืองธนบุรีเรียบร้อยแล้ว ได้หยุดพัก พระองค์นำทัพเรือแล่นทวนแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นไปโจมตีกองทัพพม่าที่ค่ายโพสามต้นทางตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยา ค่ายโพสามต้นแห่งนี้เปรียบเสมือนศูนย์กลางอำนาจของพม่าในภาคกลางตอนล่างของสยามในขณะนั้น กองทัพพม่าที่ค่ายโพสามต้นมีแม่ทัพชาวมอญชื่อสุกีพระนายกอง หรือนายทองสุขเป็นผู้บัญชาการ สุกีได้สั่งการให้กองทหารตั้งรับอย่างแข็งขัน โดยมีการตั้งค่ายป้องกันไว้ทั้งสองฝั่งคลอง ยุทธการตัดสินที่ค่ายโพสามต้น การเผชิญหน้าครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายน พศ 2310 เมื่อกองทัพเรือของเจ้าตากมาถึงค่ายโพสามต้น เริ่มต้นยุทธการที่ค่ายโพสามต้น วันแรก กองทัพของเจ้าตากสามารถยึดค่ายด้านตะวันออกได้สำเร็จ แต่สุกี้พระนายกองยังคงยืนหยัดและบัญชาการรบอยู่ที่ค่ายด้านตะวันตกอย่างไม่ย่อท้อ วันที่2เช้าตรู่วันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2310 เจ้าตากสั่งโจมตีค่ายด้านตะวันตกอย่างเต็มกำลัง โดยมีกองทหารจีนภายใต้การนำของหลวงพิพิธวาที และพระยาพิชัยราชาเป็นทัพหน้า กองทหารจีนเข้าโจมตีสุกีและกองกำลังของเขา สุกีพระนายกองทำการต่อสู้อย่างกล้าหาญจนถึงช่วงเที่ยง แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้และถูกสังหารในสนามรบ กองทหารพม่าที่เหลือถูกสังหารหมู่ทำให้ค่ายโพสามต้นเสียแก่เจ้าตากอย่างเบ็ดเสร็จในเวลาเพียง2 วัน ผลลัพธ์และการสถาปนากรุงธนบุรี ชัยชนะที่ค่ายโพสามต้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2310 เป็นชัยชนะที่มีความหมายอย่างยิ่ง เพราะภายในเวลาเพียง 7 เดือนหลังการเสียกรุง เจ้าตากก็สามารถทำลายอำนาจของพม่าเหนือภาคกลางตอนล่างของสยามจนหมดสิ้น และเข้าปกครองพื้นที่แทนที่ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยสยามจากการยึดครองของพม่า ภายหลังจากชัยชนะ เจ้าตากทรงเสด็จทอดพระเนตรกรุงศรีอยุธยาที่เหลือเพียงซากปรักหักพัง เดิมทรงตั้งพระทัยจะฟื้นฟู แต่ตามพระราชพงศาวดารระบุว่า เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้พระองค์ทรงตัดสินใจว่า กรุงศรีอยุธยานั้นเสียหายเกินกว่าจะบูรณะได้ในเวลาอันสั้น อีกทั้งยังเป็นเมืองที่ป้องกันข้าศึกได้ยาก เจ้าตากจึงทรงเลือกธนบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ดีกว่า ใกล้ปากแม่น้ำเจ้าพระยา เหมาะแก่การป้องกันและค้าขาย สถาปนาเป็นเมืองใหม่ของสยาม นับเป็นการเริ่มต้นของอาณาจักรธนบุรีอันรุ่งเรือง ยุทธการที่ค่ายโพสามต้นจึงเป็นชัยชนะที่ยืนยันถึงความสามารถและบารมีของพระยาตาก ในการรวบรวมคนไทยและขับไล่ผู้รุกรานได้อย่างรวดเร็ว นับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่พลิกฟื้นชะตากรรมของชาติสยามอย่างแท้จริงครับ สำหรับวันนี้ Timeline of War ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ